สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านครับ วันนี้พาพี่น้องเรามาดูของใหญ่อีกแล้วครับท่าน โอ้มันใหญ่มากครับ <laughs> วันนี้ผมมาเจอกับ เอ่อ รถขุดขนาดใหญ่ครับ โอ้ โคมัสึนะครับพี่น้อง พี ซี สามร้อยครับ โอ้ จังนับนี่เขาว่าใหญ่จริงครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ โอ้ ใหญ่มากครับพี่น้อง ไม่มีแอร์ครับ ระบบแอร์ธรรมชาติครับ <laughs> อากาศร้อนไม่ต้องสืบครับ และอยู่กับ control ด้วยโหแอร์เสียครับ แกต้องปิดหน้าปิดตาขับกันเลยทีเดียวครับ มาเจอยักษ์ใหญ่อีกคันครับ เป็นงานขึ้นถนนครับกรมที่ดินนะฮะ เขาก็จะไป เรื่อยๆครับ ช้าหน่อยแต่ต่อยหนักนะพี่น้อง ใส่ว่า หมัดเดียวใส่หลับนะ <laughs> เขาเรียกว่าใส่หลับครับพี่น้องใส่ทีเดียวใส่หลับเลยนะครับใหญ่จริงครับ พี ซี สามร้อยนะพี่น้อง นี่ครับ ตักใส่ดำนี่ไม่ต้องสืบครับ ถ้าตักใส่ดำสามตักนี่ รู้เรื่องครับ อันนี้เขาเป็นงานกรมที่ดินครับ รื้อไปเลยครับป่ามัน ไปเลยไปเลย โอ้ ไปเรื่อยๆครับ อาจจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ครับ โอ้ส่วนทรงเขาใหญ่มากครับพี่น้อง เป็น KOMATSU พี ซี ร้อยเอ้ย พี ซี สามร้อยนะครับเอ๊ะ จะเป็นร้อยอยู่เรื่อยเลยฮะชอบลดขนาดให้เขานะ สำหรับเจ้าวอลโว่สองเก้าศูนย์ก็ไปย่อขนาดครับไปเหลือสองศูนย์เก้านะพี่น้อง <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะมามาแก้มือครับนู่นทำงานอยู่ฝั่งนู้นนะ ตอนนี้ก็ดู ยักษ์เหลืองไปก่อนครับ ยักษ์เหลืองครับพี่น้องใหญ่มาก จริงๆแล้ว พี ซี สามร้อยนี่แทบไม่ค่อยเห็นนะครับน่าจะอยู่แต่ในเหมืองในโรงโม่อะไรประมาณนี้นะครับ หาดูยากครับตาม งานชาวบ้านงานหลวงนี่แทบจะไม่เคยเห็นเลยครับ อย่างมากเขาก็จะใช้ตัวสองร้อยกันเนาะ ส่วนมากจะเป็นสองร้อยครับงานหลวงงานขุดหนองอะไรประมาณนี้ครับทำถนนก็จะเป็นพวกสามสองศูนย์อะไรงี้เนาะพวกแคทพวก โอ บี สองร้อยอะไรประมาณนี้ครับ แต่เจ้านี้ใหญ่จริงครับ ซัดสามร้อยมาเลยนะพี่น้อง ถ้าไม่อยู่ในเหมืองในโรงโม่นี่โอ้แทบจะไม่เจอครับ ก็ถือว่าหาดูยากอยู่นะครับสำหรับแมคโครเครื่องจักรใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ช้าหน่อยครับแต่ใส่หลับครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูช่วงล่างเขาหน่อยครับ เพราะว่าตัวใหญ่แบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันง่ายๆครับ อ๋อเดี๋ยวเรามาดูกันฝั่งนี้กันบ้างครับ ใช้ roller สองสี่หกเจ็ดลูกครับ roller เจ็ดลูก สองสี่หกเจ็ด แล้วก็ carrier สองครับ เป็นรถของกรมที่ดินครับพี่น้อง ดูไปแล้วใหญ่ไม่ใช่เล่นครับนี่ ใหญ่ไม่ใช่เล่นครับ แอร์ไม่มีครับแอร์ธรรมชาติครับเปิดประทุนหน้า ข้างหน้าแล้วก็ด้านข้างนะพี่น้อง อือ โอ้อากาศร้อนมากครับแล้วก็ฝุ่นด้วย ถือว่าใจสู้มากครับ โอ้ ฝุ่นแล้วพี่น้อง ฝุ่นไรครับ เอาเกลี่ยครับเกลี่ยให้เสมอเสมอ แล้วก็จะมีเกรดเดอร์ครับ คอยดันเก็บงานตามทีหลังนะครับ ดูจากหลังเมื่อกี้นี่บึกบึนมากครับ จัดว่าใหญ่เลยทีเดียวนะพี่น้อง โอ้โดยทั่วไปเราจะเจอแต่ตัวสองร้อยนะครับเนี่ย วันนี้พามาดูบักใหญ่เลยบักเอฟเลย โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย ใหญ่จริงครับ โอ้ดินจะพอไหมนี่ ต้องเอื้อมเอาไกลหน่อยละมั้ง ตัวเดินใหญ่มากนะพี่น้อง โอ้ ดูครับดูครับ โอ้ <laughs> ของแท้เลยพี่น้อง ของแท้เลยครับ เอาเอาเอา โอ้ ค่อนข้างจะช้าหน่อยครับพี่น้อง แต่อาศัยต่อยหนักครับ เพราะว่า มันใหญ่แล้วมันหนักหรือเปล่ามันก็เลยช้า <laughs> เอา แทรกเตอร์เรากลับรถกลางลำเลยครับ ปกติรถใหญ่ๆแบบนี้มันจะเร็วไหมฮะ หรือว่ามัน มันใหญ่แล้วมันก็เลยกลายเป็นเชื่องช้า จริงๆแล้วน่าจะเร็วเนาะ แต่ด้วยอายุเขานะครับ เขาอาจจะใช้งานมานาน ก็เลยจะช้าหน่อย ขนาดนี้ถือว่าช้าไหมครับ หรือว่าด้วยรูปร่างของเขาที่มัน ใหญ่ยักษ์ ก็เลยต้องไปตาม ขนาดตัวเขาหรือเปล่า นี่ครับดูครับมุงกีเขา อือ ผมเคยเจอตัวใหญ่ๆอย่างนี้ครับเมื่อก่อนวิ่งไปเอาหินอยู่ในโรงโม่ครับจะเจออยู่เป็นโคมัสุ พี ซี สามร้อยอย่างนี้ครับอยู่ในโรงโม่ คอยตักพวกหินใหญ่พวกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ตามงานข้างนอกนี้ไม่เคยเห็นเลยครับ ถ้าอยู่ตามเหมืองตามโรงโม่อะไรงี้น่าจะน่าจะมีอยู่ตัวใหญ่กว่านี้ก็น่าจะมี แต่ตาม ข้างนอกอย่างนี้นี่โอ้ หาดูยากนิดนึงครับ อ้าวดินไม่พอแล้วครับลูกพี่ ขึ้นมาด้านบนหน่อยครับ ก็จะยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับเพราะว่า ขึ้นดินไว้แล้วก็จะใช้เจ้า นู่นแทรกเตอร์ ดันเก็บงานครับ เอา ตรงนี้ดินไม่พอซะแล้วครับ ต้องทำยังไงเนาะคอยดินมาใส่ก่อน อ๋อพี่แกจะขึ้นมานี่หรือเปล่าครับ อ๋อ ขนาดน้ำหนักตัวเยอะครับเขาเดินขึ้นแบบสบายๆเลยครับ อืม โอ้น็อต sprocket ขาดหมดแล้วครับ ด้านฝั่งนี้น็อต sprocket ขาดจน น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วครับเนี่ย ขาดไปหลายตัวเลยครับ อ๋อ เขาหันไปเอาดินฝั่งนู้นครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหม น็อต sprocket ขาดไปตั้งหลายตัวครับ อ่ะ ใช้วิธีล้วงเอาเลยครับล้วงเอาเลย เจ้าของที่ก็อนาคตก็ ก็ถือว่ามันก็จะดีนะให้ทางให้ที่ดินเขาทำทางนิดหน่อย แล้วก็ที่ดินเจ้าของก็จะได้มีทางเข้านะครับติดทางด้วย เอา มาดูรอบนี้ครับจัดเต็มอุ้มให้ดูเลยครับ ล้วงเอาเลยครับ ในเมื่อดินไม่พอครับ เจ้าของที่ก็คอย หารถไถมาดันกลบเอาแล้วกัน บึบ ใหญ่นะฮะพี่น้อง ดูครับพี่เขาล้วงกันเลยครับ นี่ ฝั่งนี้บ้างครับ ทำตรงนี้ก็ นี่ครับถึงแล้ว โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมกับ พี่ยักษ์ใหญ่เราต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันเราติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ